เที่ยวจันทบุรีแบบ no plan ฉบับเจ้าถิ่นพาเที่ยวทั่วเมือง ก็มาแบบ no plan อ่ะเนาะ ไปที่ไหนก็เจอแต่
ตอนนี้คือ ฝนตก โอ้ย คนอื่นเขามานี่มันก็สวยๆกันเนาะ เผื่อว่างๆเนาะ เดี๋ยวมาดูว่าเด็กเดินพลอยอ่ะ เขาเดินกันยังไง ทำไมไม่เอามอไซค์มาจอดตรงนี้ถามก่อน
ก็ด้านหน้าให้ถ่ายรูปด้านหน้า
เนี่ยตรงเนี้ย
เอา
เจ้าถิ่นว่าดีเราก็ว่าดี
ประตูปิด
ก็เขาปิดไงก็มีงานแต่งนะ
อ้าวเขาปิด
<laughs> อีกแก บุตร
เอาเพิ่งมาเย็นมากไม่รู้มันเขาเปิด
บุตร บุตร
กับทริปนี้เที่ยวจันทบุรี ฉบับเจ้าถิ่นพาเที่ยว
จันใช่ไหมคะ
สวัสดีชาวนา
เขามานั่งกันประจำแล้วต้องโชว์แล้ว
ไปไหนครับ
อ๋อมีคนมารับ
ได้
สวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือพี่บุตร เพื่อนเราสมัยมหาลัย เซ็นเตอร์แก๊งบาสเกตบอล สมัยละอ่อน
ไม่เป็นไร สภาพไหนฉันก็รับได้ ไปเลย เข้าทางวัดเหรอ
นอนเลี้ยวลำบาก
นี่คือเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นคืออะไร พากูกลับบ้าน พากูเข้าวัดตอนนี้ เฮ้ย แดดแรงอยู่ เต็นท์แห้งทันอยู่แล้ว โอ้โห ไม่ได้มานานมาก
อ้าว ใช่ไหมเขาว่าเคยจูเคยมาครั้งหนึ่ง
เคยมาครั้งเดียว
ทีนี้มานานเดี๋ยวนี้น้ำเพิ่งท่วมเห็นไหมรอยน้ำท่วม
เออว่ะ
<laughs> เก็บของยังไม่เอาลงเลยอ่ะนี่เราจะนอนตรงนี้กลางเต็นท์
เฮ้ย เลิศ
ได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหม
เออ แม่สวัสดีค่ะ แล้วนะจะสตาร์ทเป็นไหมเนี่ยนะไม่เคยใช้อ่ะ ต้องเหยียบเบรกก่อนปะเบรกดิ <laughs> เหยียบคันเร่งก็ตายหมด
เหยียบคันเร่ง เหยียบเบรก เหยียบ เนี่ยเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ท
มา ไปที่ไหนก็เป็นสารถีทุกที่เลย
ก็ขับได้นะให้ขับปะล่ะแต่ก็ต้องนั่งลุ้นกันนิดนึง
เอาเหรองั้นขับเองขับเอง โอเค
บอกว่าถือให้ก็ได้
ใครถือ
มันก็ตรงอย่างเงี้ยเรื่อยๆจนขึ้นวัดอะตรงจนขึ้นวัดไปเรื่อยถึงวัดเลยอะ
เอาว่าหาเรา
ไม่ได้มาแค่ไม่กี่ปีมีเสาไฟขึ้นมาด้วย
แม่มันมีอันนึงที่หันมาแม่ มันมีอันนึงที่หันมา
แล้วมัน คนเยอะ
เราจะไปจอดตรงไหนอะไปตรง
ข้างๆซ้ายมันก็น่าจะมีที่จอดแหละพอดี
ยิ้มปะลงกัน
มา
อย่าพอยอย่าพอย
นี่คืออะไร นี่คืออะไรปะตอนนี้ฉันก็อยู่น้ำตก เอ้ยไม่สิวัดใช่ไหมพี่บุตร
ถ้าที่วัด
วัดเขาบรรจบ ก็คือที่นี่มันก็จะมีน้ำตกด้วยเดี๋ยวเราจะพาไป ไหว้พระเอาฤกษ์เอาชัยกัน
หยอดไปแล้ว
ชำนาญมาก
เอามา
<laughs> รู้หมด มาทุกคน โอเคทุกคนมาวัดเราก็ขอ สำรวมก่อนนิดนึงนะ มาดูข้างในว่ามันเป็นยังไง ข้างในทุกคนสวยมาก เมื่อกี้เราก็ไปไหว้ พระเนาะในโบสถ์ซึ่งจะอยู่ตรงนี้ใกล้ๆกับเราเลย หันมาอีกทีหนึ่งคือเดินอ้อมมาทางข้างก็จะเจอสะพานแขวน ตอนนี้คือ ฝนตก แล้วคือ
ไม่เอา
<laughs> เข้าไปข้างในก่อนไหม
ลื่น
<laughs> เก็บนี่ก่อนฝนมันตก มา ฝนมันตกทุกคนเราก็เลยกะว่าเดี๋ยวพาไปดูต้นไม้มงคลก่อน อันนี้ก็คือประตูต้นไม้ในตำนาน ประตูสัจธรรม ประตู
ถ่ายรูป
ก็จะถ่ายรูปเราก็จะเข้าไป โหคนเยอะ และฉันก็พาทุกคนไปที่สะพาน ที่เขาว่ากันว่า <laughs> อุ้ย กลัวว่ะพี่พูด มันโยกมันโยกมันคุย ขอเข้าเขตค่ะ คุณครูตั้งรู้สึกมันดู พามาสุดฝั่ง
เสียงอะไรอ่ะ
แล้วมันมีอะไร มันก็เป็นป่า สะพานอ่ะมันสวย เพราะว่ามันเป็นทางข้ามผ่านน้ำตกอ่ะ แต่มันก็น่ากลัวนิดนึง
เนี่ย
หวาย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 
หวานขนาดไหน
แหม ไป ฉันจะพาไปดูน้ำตก โอ้ยคนอื่นเขามานี่มันก็สวยๆกันเนาะ
ไม่รู้แม่หนูไม่เดินตามหนู เดี๋ยวไปก่อน
ทำแห้งเดียว
มา เจ้าถิ่นพาไปตลาดพลอย เอาใกล้ถึงแล้วเนี่ย <laughs> หาที่จอดรถทุกคน ตอนนี้ ปกติ
จอดประจำ
อ๋อ จอดประจำ
แล้วบ้านป้าเข้าซอยนี้ไง
เอาไม่ล็อกกุญแจคอคืออะไรเลย
รู้ว่าจะไม่ล็อกแต่ล็อกเขาหน่อย
<laughs>
เนี่ยแบบเขาจะมีแบบจิวเวลรี่สำเร็จแล้ว
อ๋อ
มาขาย
มา
อันนี้จะเป็นพวกหินพลอยที่ยังไม่เจียระไน
ไหนนะ
เนี่ยใช่อันนี้ยังไม่ได้เจียระไน
อันนี้เหรอ อ๋อ
อันนี้เซตเจียระไนแล้วอันนี้จะเป็นพวกที่ยังไม่ได้ทำ
อ๋อ แต่จริงๆ ราคามันก็มีหลายเกรดเนาะ
มันเป็นหินเนี่ยมัน
Just do นะ Just buy นะ ไม่ทำไมเป็นราคามันแบบ
อันนี้5 บาท
อ๋อตลาดก็คือดูยังไงอะคะว่ามันแบบ
อ๋อก็ละ ต้องชั่ง
อ๋อ
5 บาทคือกะรัตละ5 บาท
ใช่ครับ
อืม
ถ้าเป็นเม็ดผมจะเขียนเป็นเม็ดไว้อย่างนี้ อันนี้200 ซีทีนี่เป็น ซีทีจะเป็นกระดาษ
อ๋อจริงๆคือกะรัต นี่ก็คือเม็ดละ
ใช่ครับผมอันนี้ก็เม็ดละ
Thank you. อ๋อ แล้วก็ขาย อันนี้คือรับซื้อกันเลยเหรอคะ
ครับรับซื้อรับขาย
อ๋อ นี่บ้านวังพลอย บ้านวังพลอยแล้วทุกคน ตรงนั้นก็ จะเป็นโซนรับซื้อขาย เออ ฉันก็ตื่นตาตื่นใจมาก ส่วนใหญ่พลอยที่มันมีราคามันพลอยอะไร
ถ้าของที่จันทร์อ่ะเขาจะพอแล้วพลอยไพลิน
พลอยไพลินน่ะนะ
ใช่พวกเนี้ย
หายากเหรอ หายากไหม
ใช่ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยโซนบางกระจา
อ่า
มันจะมีเนี่ยพลอยแต่ตอนนี้มันคือมันหมดแล้วไง
อ๋อ
ตอนเนี้ยเหมือนเมืองจันทร์พลอยมันหมดแล้วก็ไปเอาพลอยต่างประเทศมา
อ๋อแอฟริกาเมื่อกี้ศุกร์เสาร์2
ใช่
วัน
ใช่
ปกติอะนะที่เปิดอะนะ
วันอาทิตย์ก็จะเงียบใช่
โอ้อันนี้ก็บรรยากาศนะทุกคน โอ้ เขาดูกันยังไงอะหมายถึงว่า
เขาดูแล้วเขาก็ส่องส่องเนี่ยนะเขาจะดูแล้วเขาก็ส่องส่อง
อยากดูเป็น เออฮะ
ถาม
แล้วเราจะดูได้ยังไงว่าอันไหนปลอมอันไหนจริง
เขา เขา ก็คงดูไปแล้วเขามีเครื่องอะไรเขาหินสวยนะเห็นไหมเวลามาข้างในเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ อะไรนะคะเขาเรียกว่าอะไร
อาเกตเขาเรียกพลอยอาเกต
อันนี้นะคะ
ครับพลอยแท้อาเกต
อ๋อ
ข้างในเป็นอย่างนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ขาย
ปกติราคาเขาคิดกันยัง
ขายยังไงอะ
เขาจะขาย6,000คู่นี้
อ๋อทั้งคู่6,000
อันเดียวก็3,500
เผื่อว่างๆเนาะเดี๋ยวมาดูว่าเด็กเดินพลอยอ่ะ เขาเดินกันยังไง อ่ะเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะพามาดูลาดเรา ตลาดพลอยเมืองจันท์ทุกคน อ่ะ ไปวัดอะไรต่อนะ
โบสถ์คริสต์
โบสถ์คริสต์
โบสถ์
พี่ฟ้าไปไหนวะเนี่ย อ๋อ อ้าว
พามาดูงานศิลป์
ว่าไป สวัสดีค่ะ เออเอา พาดูหน่อยดิ อ๋อ อันนี้คือราคาเหรอคะที่อ๋อ ทุกคน ถ้าใครสนใจนะก็มาดูได้นะ ที่เขาขายภาพวาดอยู่ เป็นงานศิลป์ แล้วก็หันไปทางนี้ก็จะเป็นโบสถ์ ชื่อโบสถ์อะไรนะ อ่ะ <laughs> เจ้าถิ่นบอกหน่อยสิชื่อโบสถ์อะไร
โบสถ์โบสถ์คริสต์
ไหนล่ะชื่อโบสถ์เนี่ยฉันก็หาชื่อโบสถ์อยู่แล้วเนี่ย
มันอยู่ข้างหน้าสินี่ไม่ใช่นี่
คือประเด็นทุกคนตอนนี้คือโบสถ์อ่ะเขามีจัดงานแต่งงานกันอยู่ มันก็จะเข้าไปดูไม่ได้นะแต่ฉันอยากเข้าไปแต่ฉันจะเดินรอบ
เรามาดูด้านข้างเผื่อประตูเปิด
ไปดูข้างๆก่อนว่าเออ ข้างๆเข้าได้หรือเปล่าทำไมไม่เอามอเตอร์ไซค์มาจอดตรงนี้ถามก่อน
ด้านข้าง ก็ด้านหน้าให้ถ่ายรูปด้านหน้าเดี๋ยวเราจะออกเดินทางนู้นต่อ
เนี่ยตรงเนี้ย แล้วเนี่ยจอดตรงเนี้ยเดินไปด้านหน้าเนี่ยใกล้กว่าด้วย อ่ะไม่ว่ากันเจ้าถิ่นว่าดีเราก็ว่าดี
เอา ประตูปิด
ก็เขาปิดไงก็มีงานแต่งนะมันจะเข้าไปไม่ได
ขออภัยเรามีพิธีกรรม้อ๋องดเยี่ยมชม
นี่ไงงดเยี่ยมเนี่ยเออกูก็ไม่ได้ผิดนะไอคนพาเนี่ยผิด
นึกว่างดเยี่ยมเลย
แต่เดี๋ยวไปตลาดนัดคนเดินเนี่ย
เดี๋ยว
หาอะไรกินที่ผ่านแน่นอน
เราจะเดินริมน้ำไหมหรือเราขี่มอเตอร์ไซค์เราเอา เราจะเดิน
มันมีอะไร
เขาของขาย
ริมน้ำอะ ของขายอะไรอีก
ชุมชน ชุมชนธรรมดาไงชุมชนริมน้ำ
มั่ วอีกแล้วแหละ ถึงแล้วนะทุกคน แต่ฉันเข้าไปไม่ได้ เพราะมันมีงานแต่งอยู่ ก็ว่าไม่ได้นะ งานแต่งเขาก็คงมีกำหนดการนะแต่ฉันอะ
ไม่มีกำหนดการ
ไม่มีกำหนดการคือจะมาก็มา เดี๋ยวพี่บุตรเราจะพาไป เดินชุมชน ริมน้ำหรือริมคลอง
ริมน้ำจันทบูรณ์
ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ทุกคน ก็ไม่ได้เดินหรอกดูทรงแล้วอะน่าจะขับมอไซค์ <laughs> แวะก่อน
ทั้งหมดอ่ะนั่นเย็บนั่นใช้ยางยืดอย่างดีนะครับ ยืดได้กว้าง
อ๋อทำเป็นกระโปรงมาแล้วใช่ไหมคะ
เป็นกระโปรงเป็นกระโจมอกอาบน้ำด้วยกระโปรงได้ไหม
อ๋อ ได้แล้วหนึ่ง
ที่จริงตัดกางเกงได้เลย
ก็ตัดกางเกงแต่มัน150กางเกงอะแต่มันจะใช้เอวเล็กกว่าหน่อย
ไปจ้ะ อ้าวไม่นึกว่าขึ้นสะพานลอยไอสะพานข้ามเมื่อกี้
ไม่ได้ข้ามไม่ได้ถ้าเดินอ่ะ <laughs> เพราะมีเหล็กกั้นอยู่
อ๋อ ถ้าเดินอ่ะได้
ใช่
อ่ะ
ส่วนมากเขาก็จะเดินทะลุกันไปไง
แต่เดี๋ยวเจ้าถิ่นเราจะพาไป ขับรถเลาะ
เจ้าถิ่นขี้เกียจเดิน <laughs> ปวดขา
เพราะ เจ้าถิ่นขี้เกียจเดิน นี่คุณสวนเลนปะเนี่ย
ไม่มอไซค์เลี้ยวได้
อ๋อโอเค ปกติก็ดูเหมือนไม่ค่อยจะทำตามกฎสักเท่าไหร่
มอไซค์เลี้ยวได้ห้ามรถยนต์เข้า
อ๋อ
เดี๋ยวจะมีข้างหน้ามันจะมีให้เข้าเดินเล่นในบ้านชม นี่ก็โรงแรม
หมายถึงเราลงไปเข้าไปดูได้นะ
เดินใช่เดินแล้วไปดูได้ ประวัติ
อ๋อเหรอ ประวัติของย่านนี้เหรอ
ใช่ อ้าวเขาปิด
<laughs> อีกแยะ บุตร
เราคงมาเย็นมากไม่รู้มันเขาเปิดวันไหน
บุตร บุตร
เห็นไหมว่ามีให้ชมร้อน
อะไรนะ ตลาดอะไรนะ
นี่เซนทริก ตลาดนัดเซนทริกข้างบน
ตลาดนัดเซนทริก อ๋อพี่พูด นี่แหละของโปรดเดี๋ยวเตือนนะคะกลับนะ นะคะกลับ
เดินโซนในก่อนเนาะ
เออ ได้ได้ได้ ไอเด็กๆมันกินอะไรกัน
จะซื้อไก่ทอดให้มันกิน
อ๋อ ไก่ทอดอีกแล้วเหรอ
แต่นี่ไก่เกาหลีไงมันไม่ไก่เทพธรรมดากินไก่เกาหลี
นี่ อ๋อ กินอีกหน่อยนี่จะขันแล้วนะเนี่ย
ไส้อะไรดีคะ
อิ่มปังจ้า
เอาอันนี้ค่ะชาไทย
ชาไทยจะเป็นตัวนี้อันนี้จะเป็นไข่เค็ม
เอาเหรอ เอาชาไทย
ค่ะ
แล้วก็เอาข้าวโพดเอาก็กินได้
กินได้ไหม
กินได้อยู่
เอาแบบไหนอะเอากี่กล่องอะ เอากี่กล่อง เอา
สองไป
โอเค
เดี๋ยวพอแยก
เออ ซื้อให้ค่าน้ำมันรถพลอย ใส่ทอด
กินไก่ต้มปลาวะ จะกินไหม
ไก่ เอาไหม เอาอะไร
ลำไย
ลำไยสองจ้า 35 บาท ไปทุกที่กินแต่น้ำลำไยทุกที่เลย ขอบคุณค่ะ ปกติกินแมลงทอดไหม
ฮะเด็กไม่กิน
ปกติกิน ฮะ
เด็กก็ไม่กิน
แล้วพี่บุตรกินไหม
บุตรก็ไม่กินกินแต่ตั๊กแตน
จริงเหรอ เอา20เอากินเลย เอาผสมได้ไหมจ๊ะ เอาอันนี้ แล้วก็อันนี้ เอาสองอย่าง 70 บาท ดูทุกคน แหล่งโปรตีน อ่ะ ตกเย็น ตลาดน้ำพุอีกอะ นึกว่าเขาตั้งด่านนะตั้งด่านไม่ได้นะ
เขาไม่ตั้งที่ตลาดเนี่ยตลาดน้ำพุ
อ๋อ อ่ะ โอ้ตลาดน้ำพุ อืม วันนี้มาซื้ออะไร
หลอดไฟ
ซื้อหลอดไฟคือ พาวนมาดูน้ำพุแต่จริงๆคือมาซื้อหลอดไฟ อ๋อตรงนี้มันก็เป็นตลาดโต้รุ่งอยู่นะพี่ อ๋อแต่เราอะจะมา DIY เออ คือจริงๆจะมา DIY แต่หลอกเราว่า
เดินพาไปเดินตลาดก่อน
มาตลาดน้ำพุ หลอกเรามา
ทางนี้เดินนี้ออกนี้
ไม่เป็นไรไม่ว่ากันวันนี้หลอกเรามาหลายที่แล้ว
พาไปเที่ยวอีกที่นึง
พาไปเที่ยวไหนนะ มีที่เที่ยวตอนกลางคืนไหม
นี่ไงจะพาไปดู
เออเอาไปมันคืออะไร
นะ
มันคืออะไร
แหล่งที่เที่ยวตอนกลางคืน
จริงเหรอ อ๋ออันนี้เหรอ
ใช่มันจะติดกันเดี๋ยวสิมันยังไม่ถึงเวลามันยังไม่
ไหนนะ อ๋อมันยังไม่ถึงเวลา ไอเราก็นึกว่าจะพายเป็นหนักพายพาเข้าป่ากันแล้ว